ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับ นักลงทุนทุกท่าน <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงง ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับก็ชวนทุกคนมาพูดคุยกันในอีกเรื่องนึงที่ พอจะจัดก็คิดไปถึงตอนที่เพิ่งพูดไปอาทิตย์ที่แล้วเองก็คล้ายๆกันแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ฟังเอาบันเทิงแล้วกัน <laughs> วันศุกร์แบบนี้เนาะไม่ต้องซีเรียสหรอกถือว่าฟังเล่นนะฮะก็แต่ก็มีประโยชน์วันนี้เรามาพูดในสิ่งที่มีประโยชน์นะครับก็คือ เราควรจะ short against port หรือเปล่าหรือว่าทำ SAP หรือเปล่าหรือว่าทำ SAP นะครับหลายคนจะเคยงงว่าเอ้ย SAP คืออะไรวะอะไรเงี้ยสมมติเข้าตลาดใหม่ๆก็จะงงว่า SAP คืออะไรวะ SAP คืออะไรวะนะครับ SAP หรือว่า Short Against Port ก็คือว่าสมมุติว่าหุ้นเนี่ยขึ้นไปที่100บาทแล้วเราคิดว่ามันแพงเกินไปเนี่ยเราก็ขายไปก่อน ขายทิ้งไปแล้วก็พอมันลงปุ๊บ50บาทใช่ไหมครับเราก็กลับมาซื้อเนาะ ทางเลือกมี2แบบครับถ้าเราซื้อจำนวนหุ้นเท่าเดิมเนี่ยเราจะได้เงินมาเพิ่มอีกหุ้นละ50บาทก็เหมือนได้เงิน เหมือนลงทุนหุ้นแค่เงินครึ่งเดียวแล้วก็เหลือเงินอีกครึ่งหนึ่งก็คือได้กำไรในส่วนต่างเนอะหรือว่าจะ ลงทุนใน หรือว่าจะซื้อเต็มเงินเดิมก็ได้ก็จะกลายว่าเราได้หุ้นเพิ่มเป็น2เท่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้หลายแบบนะครับก็คือแต่หลักๆแล้วเนี่ยการ short against port เนี่ยเขาจะซื้อด้วยจำนวนเงินจำนวนหุ้นเท่าเดิมแล้วก็จะเหลือเงินส่วนต่างออกมาเป็นเหมือนกระแสเงินสดเป็นกำไรนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็แต่ก่อนก็จะมีสำนักการลงทุนอยู่หลายเจ้าเนี่ยดังๆก็จะพูดว่าจริงๆการทำ short against port เนี่ยมันคือการเพิ่มกำไรในเชิงกระแสเงินสดในการลงทุนระยะยาวเนอะสมมติว่าเรา ลงทุนในสมมติเราลงทุนในหุ้นตัวหนึ่ง10 ปีเงี้ยไม่ถือเลยเงี้ยไม่ขายเลยไม่ถือเลยไม่ขายเลยเงี้ยเราจะได้เงินก็ตอนมันปันผลเนอะนะครับพอปันผลมันปีละครั้งหลายคนบอกโหไม่มีกระแสเงินสดเลยเนอะระหว่างทางแต่ระหว่างทางหุ้นมันก็ขึ้นก็ลงตลอดเนอะวิธีการก็แก้เราก็คือทำ short against port สิเราจะได้เงินสดตลอดทางในทุกครั้งที่มันลงปุ๊บเราก็ได้เงินก้อนหนึ่งมันลงปุ๊บเราก็ได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็ระยะยาวเราก็ยังได้หุ้นจำนวนเท่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ฟังแล้วดูดีเนาะดูดีครับฟังแล้วดูดีมากโอ้โหดูเป็นวิธีการที่สุดยอดแห่งความ perfect มากว่าเฮ้ยมันขึ้นไปเยอะแล้วขายเรารอลงมาช้อนแล้วก็ซื้อถือต่ออะไรเงี้ยนะครับผมเคยถามเจ้าสำนักนี้ไปนะครับด้วยคำถามง่ายๆว่า แล้วถ้า เราขายไปแล้วมันไม่ลงล่ะมันขึ้นต่อทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่าก็ไปซื้อตัวอื่นสิในเซ็ต50ในเซ็ต100มีหุ้นตั้งเยอะทำไมต้องมาซื้อตัวนี้ตัวเดียวซึ่งมันก็ แบบนี้มันก็ผิดตรรกะในการลงทุนแต่แรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่คนที่ทำ short against port เนี่ยจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งว่าหุ้นจะลงเนาะดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดกับดักทางจิตวิทยาขึ้นมาว่าถ้า ขายแล้วหุ้นไม่ลง เขาจะไม่ค่อยกลับไปซื้อหุ้นตัวเดิมเขาจะไม่ค่อยยอมซื้อหุ้นตัวเดิมที่ราคาแพงกว่ามันเป็นกับดักอ่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนเป็น มันเหมือนต้องยอมรับความผิดพลาดตัวเองอ่ะซึ่งหลายๆคนรับไม่ได้ทำใจไม่ได้ก็จะแก้ปัญหาโดยการไม่ซื้อรอมันลงต่ำกว่าที่ฉันขายแล้วค่อยซื้อก็รอไปเมื่อไหร่ไม่รู้บางทีก็ไม่กลับมาอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญของ short against port ที่ทุกครั้งที่มีคนมาถามผมว่า ถ้า short against ทำ short against port ดีไหมผมก็จะบอกว่าทำแล้วถ้าหุ้นมันขึ้นกล้าซื้อคืนหรือเปล่าถ้ากล้าซื้อก็ทำได้ไม่มีปัญหาเงินเราของเราแต่ถ้าไม่กล้าซื้อคืนอ่ะมันก็ไม่ต่างจากการเก็งกำไรปกตินะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ได้หุ้นนั้นมาอีกก็ได้นะครับพอหลายคนเจอคำถามนี้หลายคนก็จะยอมรับความจริงไปนิดนึงว่าเฮ้ยส่วนใหญ่เราขายแล้วเรามั่นใจแหละเราถึงขายเราคาดว่ามันจะต้องลงเนอะมันเป็นการเบสกับตลาดอ่ะแล้วพอมันขึ้นสวนขึ้นมาหลายคนไม่กล้าซื้อหรอกมันแบบ เช่นมันขึ้นมา 10% อย่างเงี้ยมันก็จะแบบเอ้ยแป๊บเดียว 10% เดี๋ยวมันก็ลงแล้วพอมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่ามันไม่น่าลงแล้วส่วนมันขึ้นไปเยอะแล้วอ่ะ 30 40% 50% แบบเนี้ยจะไปย้อนซื้อมันก็โอ้โหแพงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะมันรู้สึกว่าขึ้นมาเยอะจังแต่การสูญเสียการถือ position ในหุ้นนี้ไปก็ทำให้เราอดได้กำไรไปเยอะแยะเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย วิธีการแก้นะมี2แบบอันนี้แนะนำจากผมเลยวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องขายอยู่เฉยๆอันนี้ง่ายสุดผมชอบสุดก็คือไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆก็ได้มันขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นไปถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากถือแล้วมันแพงมากเกินไปก็ขายก็ได้ด้วย mindset ว่าเราขายที่ราคาแพงนะ ถ้าราคามันลงจนถูกเราก็จะกลับมาซื้อแต่ถ้าราคามันไม่ลงจนถูกอ่ะเราก็จะไม่ซื้อนะอันนี้เราต้องคุยกันเองตั้งแต่ต้นว่าเราใช้ mindset แบบนี้นะเราถึงจะซื้อจะขายนะในกรณีนี้ก็คือหมายถึงว่าเราไม่ได้คิดจะทำ short against port หรอกแต่เราขายมันตามวินัยว่ามันแพงไปเราก็ขายวันนึงถ้ามันถูกเราก็ซื้อแต่เราไม่ได้ขายเพราะว่ามันดูแพงไปนะแต่เรายังอยากได้หุ้นนี้เราจะกลับมาซื้อถ้าคิดแบบนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่แต่ถ้าเราคิดจะขายแล้วเราไม่ได้เสียดายว่าถ้าเราไม่เสียดายว่าเราจะไม่มีหุ้นนี้อีกก็ขายก็ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนนะเขาลงทุนแบบ DCA เขาซื้อต่อเนื่องยาวนานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เห็นว่าแบบแบบหุ้นก็ขึ้นมาเยอะเนอะแบบ ทำ short against port ดีไหมผมก็แบบนี้ไม่เหมาะสมนะอะไรเงี้ยถ้ายังอยากได้หุ้นนี้อยู่คำถามคือยังอยากถือหุ้นนี้อยู่หรือเปล่าถ้ายังอยากถือหุ้นนี้อยู่ก็ แนะนำว่าอยู่เฉยดีกว่าปลอดภัยกว่าแต่ถ้าคิดว่าไม่มีหุ้นนี้ก็ได้มันแพงไปแล้วต้องขายตามวินัยก็ขายก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ คราวนี้ข้อ1ก็คือว่า อยู่เฉยเลยครับไม่ต้องทำอะไร ง่ายกว่าการ short against port เนี่ย ผมมองว่าโอกาสที่จะได้กำไรอ่ะมันก็มีแต่ถ้าเทียบกับความเสี่ยงที่จะไม่ได้ถือหุ้นที่ดีแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นอ่ะคือเราไม่ต้องเอากำไรทุกเม็ดในตลาดก็ได้ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะเนอะก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างบ้างก็ได้เราไม่ต้องโอ้โหแบบถูกต้องตลอด หุ้นลงฉันก็ได้ขายหุ้นขึ้นฉันก็ได้ซื้อตลอดอ่ะมันยากไปหรือเปล่าวันนึงมันทำแล้วอาจจะพลาดซึ่งอาจจะทำให้เราลำบากก็ได้นะครับอันนี้ก็พูดในมุมมองของนักลงทุนทั่วไปเนอะถ้าเก่งมากก็อีกเรื่องเนอะถ้ารู้ตลาดคาดเดาได้อะไรเงี้ยก็อีกเรื่องนึงหรือว่าเทคนิคก็คืออีกเรื่องนึงเนอะแต่อันนี้เราพูดถึง fundamental นะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ หรือถ้าไม่ไหวโอ้โหพี่มันแพงมากจนผมรู้สึกว่า ต้องขายอะถือแล้วเครียดแต่ผมก็ชอบหุ้นนี้นะวิธีอีกแบบหนึ่งก็คือไปเปิด position short ตัวใหม่เลยก็คือยืมหุ้นมา short ก็ได้นะหรือว่าใช้ derivative ก็ได้นะอันนี้มันจะมีข้อเสียอย่างนี้มันจะมีข้อเสียคือเราอ่ะจะต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มหรือว่าเสียค่าเปิดธุรกรรมเพิ่มในการทำธุรกรรม short เนี่ยนะก็ต้องเสียเพิ่มแต่ถ้าต้องการขนาดนั้นน่ะแต่ถ้าต้องการขนาดนั้นน่ะก็สามารถ ทำได้สามารถทำได้ก็คือไปเปิด short derivative เพิ่มเลยแล้วก็ข้อดีของวิธีนี้หมายถึงว่าเราอะสมองเราจะแยกเป็น2ก้อนก้อนแรกคือก้อนหุ้นก้อนที่2ก้อน derivative เนอะสมมติว่า derivative มันเสียหายไปแล้วเช่นเราเก็งผิดทางเราขาดทุนจาก derivative อะแต่หุ้นเราก็ยังมีอยู่มันก็จะแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ไม่กล้ากลับมาซื้อหุ้นเดิมแบบนี้ช่วยได้แต่ถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจมากว่าเรากล้าซื้อหุ้นเดิมก็ short ไปเลยก็ได้ก็คือ short against port ไปเลยก็คือขายไปเลยก็ได้มันจะทำให้เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามั่นใจแค่ไหนว่าเราสามารถกลับมาซื้อหุ้นเดิมที่ราคาแพงกว่าได้ถ้าไม่มั่นใจก็ไปใช้เปิด position อื่นไปยืมผู้อื่นมา short หรือว่าทำ derivative ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจแน่ๆเรากล้าซื้อเราทำใจไว้แล้วก็ทำ short against port ก็ได้หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเรารู้สึกว่าผมก็เห็นนักลงทุนหลายๆคนทำคือถ้ารู้สึกว่าหุ้นที่เราถืออ่ะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ตลาดหุ้นมันแพงมากๆจนเรารู้สึกว่าถ้าตลาดมันลงอ่ะมันต้องมีผลมาถึงหุ้นเราด้วยแน่ๆเลยถึงแม้ว่าหุ้นเราจะไม่ได้แพงขนาดนั้นอ่ะก็จะมีนักลงทุนหลายๆคนใช้ short derivative ก็คือ short แบบ SET Index เลยนะครับก็คือใช้เก็งกำไรขาลงของ SET Index เลยก็คือเหมือนเปิดเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อลดความเสี่ยงว่าสมมติเราถือหุ้นไว้ 100% 100% แล้วไปเปิด derivative เนี่ยมันก็จะกลายว่าถ้าหุ้นขึ้นเราได้กำไรจากหุ้นแต่ขาดทุน derivative เนอะแต่ถ้าหุ้นลงเราได้กำไรจาก derivative แต่เราขาดทุนจากหุ้นมันก็เหมือนช่วยปิดความเสี่ยงซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยนะครับมันก็ดีสำหรับคนที่มองว่าตลาดหุ้นจะถล่มแน่ๆแต่ไม่อยากขายหุ้นไปเพราะว่าอาจจะขายยากสภาพคล่องน้อยหรือว่ารู้สึกว่าหุ้นที่เราถือมันก็ดีไม่อยากมาตามไล่เก็บทีหลังหรืออาจจะรู้สึกว่าตลาดอาจจะลงหนักกว่าหุ้นในพอร์ตก็ได้แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือว่าซื้อ derivative เนี้ยเป็นเครื่องแบบกระจายความเสี่ยงเชิงจิตใจอ่ะคือทำให้เราไม่เครียดเกินไปเวลาตลาดหุ้นตกเพราะเรารู้ว่าอ๋อเวลาตลาดหุ้นตกอ่ะเราก็ยังได้กำไรจาก derivative ก้อนนี้อยู่ดีหุ้นเราลงด้วยนะแต่เราได้กำไรมันก็เหมือนมาชดเชยความรู้สึก ไม่โอเคอะไรเงี้ยมันก็ช่วย balance ความรู้สึกในจิตใจเราได้ดีนะครับก็ทำได้อีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นผมสรุปง่ายๆเนอะ1คือถ้ามั่นใจว่าสามารถกลับไปซื้อตัวเดิมได้หรือไม่ซีเรียสว่าต้องซื้อตัวเดิมทำ short against port ได้เลยครับ2ถ้ายังอยากได้หุ้นตัวเดิมแล้วกลัวว่าจะไม่กล้ากลับไปซื้อให้อยู่เฉยๆแต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วมันไม่ไหวจริงๆมันกังวลมากมันนู่นนี่นั่นก็ใช้ derivative ช่วยในการกระจายความเสี่ยงเอาแล้วแต่ยังมี position ในหุ้นอยู่คือยังถือหุ้นเหมือนเดิมแบบนี้ก็จะไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อกลับมาซื้อหุ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีหุ้นของเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็คิดว่าจะได้ประโยชน์จากเทปนี้นะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST